หญิงสาวที่ละลายไปกับโซฟาคดีที่ทำให้ทั้งโลกต้องช็อก บ้านหลังหนึ่งเงียบสงัดแต่ภายในนั้นมีบางสิ่งถูกซ่อนมานานนับปี เมื่อเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปกลิ่นเหม็นเน่ากระแทกเข้าจมูก และสิ่งที่พวกเขาพบคือร่างของหญิงสาวที่ไม่ได้แค่นั่งอยู่บนโซฟา แต่ร่างของเธอได้หลอมรวมไปกับมัน นี่คือคดีที่เต็มไปด้วยปริศนาและความสยองขวัญ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ทำไมเธอถึงติดอยู่ตรงนั้น และที่น่ากลัวที่สุดเธออยู่ที่นั่นลำพังจริงหรือไม่ เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องนี้จะทำให้คุณขนลุกไปทั้งตัวคดีเศร้าสาวละลายข้างโซฟาการชันสูตรพลิกศพคดีลาซี่เฟลตเชอร์ บ้านเงียบสงัด กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากประตูไม้เก่า เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนนิ่งมือกำไฟฉายแน่น ไม่มีใครอยากเปิดประตูนั้น แต่หน้าที่บังคับให้พวกเขาต้องเข้าไป เสียงบานพับเก่าคร่ำครวญเมื่อประตูเปิดออก กลิ่นเหม็นรุนแรงพุ่งเข้าใส่ทันที ตำรวจนายหนึ่งถอยหลังสำลักกลิ่นอันน่าสะอิดสะเอียน แสงไฟฉายกวาดไปทั่วห้อง โซฟาสีหม่นตั้งอยู่กลางห้อง ผนังบ้านเต็มไปด้วยคราบสกปรก พื้นไม้มีรอยเปื้อนเป็นจุดดำประหลาด แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหยุดหายใจ คือร่างที่ฝังแน่นอยู่กับเบาะโซฟา ลาซีเฟลตเชอร์ เธอไม่ใช่แค่นั่งอยู่ตรงนั้น ร่างของเธอละลายไปกับเบาะ ผิวหนังติดแน่นกับผ้าเก่าๆ แมลงวันบินวนรอบตัวเธอ ดวงตาเปิดค้างจ้องมองไปในความว่างเปล่า ราวกับติดอยู่ในนรกที่ไม่มีทางออก ตำรวจคนหนึ่งยกมือปิดปากน้ำตาคลอเบ้า ร่างนั้นไม่เหลือเค้าโครงของหญิงสาวอีกต่อไป มันเป็นเศษซากของมนุษย์ที่ถูกทิ้งไว้จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์ ทุกคนในห้องรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง ความเงียบที่กดดัน ความสยดสยองที่ไม่อาจหันหน้าหนี ไม่มีใครพูดอะไร เพราะไม่มีคำใดอธิบายได้ถึงสิ่งที่พวกเขากำลังเห็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่กลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเคือง หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะทะลุออกจากอก มือสั่นเล็กน้อยขณะที่ยกไฟฉายขึ้นอีกครั้ง ลำแสงส่องไปตามร่างของลาซี รายละเอียดที่เห็นชัดขึ้นทำให้ความรู้สึกสะอิดสะเอียนเพิ่มขึ้น ผิวหนังของเธอแตกร้าวเป็นชั้นๆ บางส่วนหลุดลอกออกเผยให้เห็นเนื้อเยื่อที่แห้งกรัง เล็บมือยาวโค้งผิดธรรมชาติราวกับไม่เคยถูกตัดมานานหลายปี ขาและแขนของเธอฝังแน่นลงไปในเบาะ ไม่มีร่องรอยของการขยับเขยื้อน เธอไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้น เธอติดอยู่ที่นั่น หนึ่งในเจ้าหน้าที่หันไปกระซิบกับเพื่อนร่วมงาน เสียงแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน พระเจ้านี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่มีใครตอบ เพราะไม่มีใครอยากคิดถึงคำตอบนั้น ชายอีกคนหนึ่งสูดหายใจลึกก่อนก้าวเข้าไปใกล้ รองเท้าบูทกระทบกับพื้นไม้ เสียง แครก ดังขึ้นใต้ฝ่าเท้า เขาหยุดนิ่งทันที แสงไฟกวาดลงต่ำ บางสิ่งกำลังกระดิกอยู่ตรงรอยแตกของพื้นไม้ บางสิ่งที่ไม่ควรจะขยับได้ เขาเบิกตากว้าง มือเอื้อมไปจับปืนที่เหน็บอยู่ข้างเอวโดยไม่รู้ตัว บางสิ่งกำลัง ตื่น อยู่ใต้พวกเขาพื้นไม้สั่นไหวแผ่วเบา เสียง กรอบแกรบ ดังขึ้นใต้เท้า ไม่มีใครกล้าขยับ ลมหายใจของทุกคนแขวนอยู่บนความเงียบ ชายที่ยืนใกล้ที่สุดจ้องมองลงไปที่รอยแตก แสงไฟฉายส่องให้เห็นบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ด้านล่าง เงาดำเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ บางสิ่งกำลังเลื้อยออกมา มือของเขากระชับด้ามปืนแน่น แล้วสิ่งนั้นก็เผยตัว นิ้วมือ นิ้วมือซีดขาวผอมแห้งโผล่ออกมาจากใต้พื้น เล็บยาวแตกหักบางส่วน มันขยับไหวราวกับพยายามจะคว้าจับบางสิ่ง ดวงตาของเจ้าหน้าที่เบิกโพลง บ้าไปแล้ว เสียงพึมพำแผ่วเบาหลุดออกจากปากโดยไม่รู้ตัว ก่อนที่ใครจะทันตั้งตัวพื้นไม้ก็แตกออกอย่างแรง ฝุ่นพุ่งกระจาย แสงไฟฉายสาดไปทั่วขณะที่ทุกคนถอยกรูด และสิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกัน ร่างหนึ่งคลานออกมาจากซากไม้ที่พังทลาย ผิวหนังเหี่ยวย่นแห้งกรังเหมือนคนที่อดอาหารมาหลายปี ดวงตากลวงโบจ้องมองขึ้นมาจากความมืด ริมฝีปากแห้งแตกระแหงขยับเล็กน้อย เสียงแหบพร่าดังขึ้นไม่มีใครขยับ เสียงนั้นแหบแห้งเหมือนลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน แต่ร่างที่คลานออกมานั้นยังมีชีวิต หรืออย่างน้อยมันก็เคลื่อนไหว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถอยหลังจนชนกำแพง มือยังจับปืนแน่นแต่ไม่กล้ายกขึ้น ดวงตาของทุกคนจ้องมองร่างนั้น มันผอมจนเห็นกระดูกผิวหนังแตกร้าวเป็นร่องลึก ริมฝีปากแห้งผากเผยอาออกช้าๆ เสียงหายใจติดขัดดังออกมาจากลำคอ ช่วยฉัน เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่จากร่างที่คลานออกมา เสียงเดียวกันดังก้องอยู่ทั่วห้อง จากทุกมุมมืด จากใต้โซฟา จากด้านหลังตู้เก่าๆ จากบันไดที่นำขึ้นไปสู่ชั้นบน ช่วยฉัน ช่วยฉัน เสียงร้องขอชีวิตซ้อนทับกันมากขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าในบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่พวกเขาที่ยืนอยู่ตรงนี้ มีบางสิ่งซ่อนอยู่ บางสิ่งที่ไม่เคยจากไป หนึ่งในเจ้าหน้าที่ตัดสินใจไม่รออีกต่อไป ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เขาตะโกนก่อนจะหมุนตัวไปทางประตู แต่ทันทีที่ก้าวเท้าออกมา เสียง ปึ้ง ดังสนั่น ประตูปิดลงเองอย่างแรง ล็อกสนิท พวกเขาติดอยู่ในนี้แล้วเงามืดในห้องขยับไหว เสียงหายใจหนักๆดังมาจากทุกทิศทาง เจ้าหน้าที่ทุกคนหันหลังชนกันกวาดไฟฉายไปทั่วห้อง แต่ยิ่งส่องก็ยิ่งพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่น ไม่มีใครควรจะอยู่ที่นั่น แต่มันกลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งจ้องมองจากทุกมุม เสียงกึกกึกดังมาจากใต้โซฟา บางสิ่งกำลังเคลื่อนตัว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกลืนน้ำลายมือสั่นจนแทบควบคุมปืนไม่อยู่ พระเจ้านี่มันอะไรกัน ไม่มีใครตอบ เพราะทุกคนต่างกำลังกลั้นลมหายใจ จากนั้น เสียง แควก ดังขึ้น โซฟา ขาด ออกเป็นรอยลึก เหมือนมีบางอย่าง ฉีกมันออกจากข้างใน แล้วนิ้วมือซีดขาวก็ทะลุผ่านเนื้อผ้าออกมา ร่างที่คลานออกจากพื้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตากลวงโบของมันเบิกกว้าง ริมฝีปากแห้งแตกขยับอีกครั้ง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังก้องในห้อง ฉันอยู่ที่นี่มาตลอด แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ แสงไฟทุกดวงมืดสนิท และความมืดก็กลืนพวกเขาไปทีละคน ช่วยฉัน เสียงกรีดร้องขาดหายไปในความมืด ทุกอย่างเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ เพียงแต่ความรู้สึกบางอย่างยังคงอยู่ ความรู้สึกของสายตาที่จับจ้องจากทุกทิศทาง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพยายามขยับตัว แต่ขาแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น มือของเขาสั่นขณะควานหาวิทยุสื่อสาร ปลายนิ้วสัมผัสได้ถึงมัน แต่ก่อนที่เขาจะกดส่งสัญญาณ เสียงกระซิบเย็นเยียบก็ลอดผ่านความเงียบ ใกล้ ใกล้เสียจนเหมือนกระซิบอยู่ข้างหู อย่าไป เงาดำปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขา มันไม่ใช่เงาธรรมดา แต่เป็นร่าง ร่างของบางสิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ หรืออาจจะเคยเป็น พวกมันยืนนิ่งอยู่รอบห้อง รูปร่างผอมแห้งผิวหนังซีดขาวราวกระดาษเก่า ดวงตากลวงโบจ้องลึกเข้าไปในความกลัวของทุกคน ไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหว มีเพียงร่างพวกนั้นที่รออะไรบางอย่าง แล้วทันใดนั้น เสียง แครกแครกก็ดังขึ้นจากโซฟา ร่างของลาซีเฟลเชอร์ ขยับ คอของเธอเอียงช้าๆ ริมฝีปากที่แห้งกรังขยับอย่างเชื่องช้า เสียงแหบพร่าดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ นั่งลงสิ แล้วแรงกดมหาศาลก็ถาโถมใส่พวกเขา ขาอ่อนแรงลมหายใจติดขัด ร่างกายถูกกดลงไปกับพื้น เหมือนมีบางสิ่งไม่ต้องการให้พวกเขาลุกขึ้นมาอีก เหมือนกับที่เธอไม่เคยลุกขึ้นมาอีกเลย ตั้งแต่วันแรกที่เธอนั่งลงตรงนั้น ร่างของพวกเขาถูกบังคับให้นั่ง ขาแข็งทื่อขยับไม่ได้ เหมือนแรงบางอย่างกดพวกเขาให้ติดอยู่กับพื้น หรืออาจจะมากกว่านั้น ฝังพวกเขาไว้ตรงนั้น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งพยายามขืนตัว เขาสูดหายใจลึกใช้แรงทั้งหมดเพื่อจะลุกขึ้น แต่ทันทีที่เขาดันตัวขึ้นจากพื้น บางสิ่งจับไว้ นิ้วมือเย็นเฉียบคว้าหมับที่ข้อเท้า เขาก้มลงมอง หัวใจแทบหยุดเต้น มือซีดขาวหลายข้างโผล่ออกมาจากพื้นไม้ นิ้วมือผอมแห้งเลื้อยพันรอบขาของเขา บีบแน่น จมลึกลงไปในผิว ไม่ ไม่นะ เขาตะโกนแต่เสียงของเขาจมหายไป อีกคนหนึ่งพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นแรงกดก็ยิ่งหนักขึ้น เหมือนถูกดูดเข้ากับพื้น ร่างของพวกเขาจมลึกลงไปทีละนิด เหมือนโซฟาที่กลืนกินลาซีเฟลเชอร์ ไม่มีทางหนี ลมหายใจเริ่มขาดห้วง ความมืดคลืบคลานเข้ามาในสติสัมปชัญญะเสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว เสียงมากมายซ้อนทับกัน อยู่ตรงนี้ อยู่กับเรา ไม่มีใครลุกไปจากห้องทั้งห้องเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ก้องอยู่ในหัวของพวกเขา เหมือนเสียงจากอีกมิติหนึ่ง เหมือนเสียงของคนที่ติดอยู่ที่นี่มานานแสนนาน ร่างของพวกเขาจมลึกลงไปอีก เหมือนถูกกลืนเข้าไปในเงามืด มือซีดขาวโผล่ออกมาจากพื้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก่อนที่สติจะดับลง ปัง เสียงกระจกแตกดังสนั่น แสงไฟจากภายนอกสาดเข้ามา ร่างของพวกเขากระตุกก่อนแรงกดทั้งหมดจะหายไป เสียงกระซิบเงียบลงทันที มือที่จับพวกเขาไว้หายไป เจ้าหน้าที่คนหนึ่งทรุดลงหอบหายใจหนัก เขารีบคว้าไฟฉายที่ตกอยู่สาดแสงไปทั่วห้อง ไม่มีเงาดำอีกต่อไป ไม่มีร่างผอมแห้งที่จ้องมองพวกเขา โซฟาที่กลืนกินลาซีเฟลเชอร์กลายเป็นเพียงเฟอร์นิเจอร์เก่าๆ ราวกับว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เคยมีอยู่จริง แต่พวกเขารู้ดีว่ามันมีอยู่ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งลุกขึ้นพยุงเพื่อนร่วมทีม ไม่มีใครพูดอะไร พวกเขาต่างต้องการออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เมื่อประตูเปิดออก พวกเขาก้าวออกไปสู่ความเย็นของอากาศภายนอก อิสระ แต่ก่อนที่ประตูจะปิดลงเองอย่างช้าๆ เสียงสุดท้ายก็ดังขึ้นจากในบ้าน แผ่วเบาเยือกเย็นและเป็นคำเดิม แล้วเจอกันใหม่ และประตูก็ปิดสนิท ไม่มีใครหันกลับไปมองอีกเลย